ข้อ 19 ใส่ก้อนโลหะ B มวล 0.5 กิโลกรัมที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส ลงในน้ำแข็ง 3 กิโลกรัมที่อุณหภูมิ 0 องศาที่อยู่ในภาชนะที่เป็นฉนวน พบว่าเข้าสู่สมดุลความร้อน ยังเหลือน้ำแข็งที่ยังไม่หลอมเหลวอีกจำนวนหนึ่ง โดยในกระบวนการนี้น้ำแข็งมีความร้อน 12 กิโลจูล ความร้อนจำเพาะของโลหะ B คือข้อใด ความร้อนจำเพาะก็คือ C นะคะ ค่า C ของ B เนี่ยคือเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้นะคะเราจะใช้สูตรสมดุลความร้อนก็คือ Q มีค่าเท่ากับ mc delta T โดยที่โจทย์ข้อนี้แอบบอกเรามาว่า น้ำแข็งนะคะยังหลอมเหลวไม่หมดแสดงว่ามันใช้สมการนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ย Q เท่ากับ ml ซึ่ง L เนี่ยคือความร้อนแฝงของการหลอมเหลว ทีนี้ เมื่อเราทราบว่าเราต้องใช้ mc delta T นะคะ ซึ่งค่า C ที่เขาต้องการให้เราหาเนี่ย ก็คือคำตอบของข้อนี้ แต่เป็นค่า C ของใครคะ C ของโลหะ เป็นค่า C ของโลหะนะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ จากสมดุลความร้อนเนาะ สมดุลความร้อนก็จะเป็น Q เท่ากับ Q แต่ฝั่งนี้จะต้องเป็น Q สูญเสียเท่ากับ Q ได้รับ ดังนั้น Q สูญเสียคือใครคะ ใครเป็นคนสูญเสียปริมาณความร้อน โลหะหรือว่าน้ำแข็ง เดิมเนี่ย คนที่มีอุณหภูมิสูงๆ พอมารวมกับอุณหภูมิต่ำๆ คนที่อุณหภูมิสูงจะต้องเสียอุณหภูมิให้กับคนที่อุณหภูมิต่ำ ดังนั้นนะคะ ก้อนโลหะจะเป็น Q ที่สูญเสีย แล้วก็ น้ำแข็งจะเป็น Q ที่ได้รับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เขาบอกว่าความร้อนของน้ำแข็งเนี่ยคือเท่าไหร่แล้วคะ เท่ากับ 12 กิโลจูลละ เราไม่ต้องหาแล้วฝั่งนี้เราได้คำตอบจากโจทย์ ทีนี้เราต้องมาหา Q ของก้อนโลหะ M ของก้อนโลหะคือเท่าไหร่ คือ 0.5 ใช่ไหม แล้ว C ล่ะ ไม่ทราบเขาให้เราหา แล้ว เดลต้า T ล่ะ เดลต้า T ก็คือจาก 60 นะคะ อุณหภูมิ 60 นะ เดลต้าคือผลต่างอุณหภูมิ อุณหภูมิ 60 ลบ 0 ก็ได้ 60 ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้อ่ะ 0.5 คูณ C คูณ 60 มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 60 คูณ 0.5 ได้ ได้ 30 ใช่ไหม แล้ว c เนี่ยก็ติดไว้ 0 ไม่มีค่าแล้วนะ ดังนั้น 30c จะเท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นแก้สมการหาค่า c 12 หาร 30 ได้คำตอบคือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือ 0.4 นั่นเอง โอเค ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่ 2